อุ้ย ขนาดกดคันทรงคือเลยครับพี่น้อง นะวูบวาบวูบวาบอยู่นี่ อุ้ย หักซะเนาะ คันเก่าด้วยครับ หักหัก หักไม่เหลือ อุ้ยคันเก่าซะด้วย ปลาอะไรพี่น้อง อู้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  อู้ ดึงอย่างเดียวเลยครับ อู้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  อู้อู้ อู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยพี่น้อง เหลืองอุยหุยครับผม ยังคักเลยครับเตรียมเลขเราครับ ปาด
สวัสดีครับ นางรองพอได้เรียนพบกับผมโทนสายเสียบครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้องกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ที่อำเภอนางรองบ้านเรานะครับ ช่วงนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ หลังเลิกงานก็พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดครับผม มาหากับเขาวครับ ไป พอดีได้เหยื่อหวกมา นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับ ลุยกันเลยครับพี่น้อง หมายเราครับ ก็เป็นหมายนาน้ำใหม่นี่แหละครับ นี่เราก็จะลองใส่ขึ้นไปด้านนู้นครับพี่น้อง ไม่รู้จะหมานไม่หมานครับ เพราะว่าช่วงนี้พี่น้องเขาก็ยังไม่ได้เก็บน้ำนะครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่งหว่านใหม่เนี่ย อย่างลักษณะแบบเนี้ยครับ เขาเปิดน้ำทิ้งหมดเลย ก็ต้องมาลุ้นดูครับว่าจะมีเต็มมีตัวไหมครับวันนี้ ไป ใส่กันเลยครับผม ว่าก็ขามาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยก็เลือกเอาครับ ตัวไหนออกขาเราก็ ค่อยเอาไปปล่อยให้มันเป็นกบครับ วิธีเกี่ยวนะครับ เกี่ยวโคนหางเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องนี่ เขาก็จะดิ้นอยู่ในน้ำลักษณะแบบนี้แหละครับ ไปเริ่มเลยครับพี่น้อง นี่คันสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมานอนนาเหมือนเก่าแล้วครับ อ่า ไป เดี๋ยวไปลุ้นกลับครับ จะมีแต้มไหมวันนี้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงปลาตีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพี่น้องเขาก็เปิดน้ำออกค่อนข้างจะเยอะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
เอาพี่น้อง นู่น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  ขันนู่น ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว ปลาอะไรครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ว้าดึงสดๆเลยครับนี่ลูกหวกเรายังไปดุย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 อยู่นี่ ปลาอะไรเอ่ย อึ๊บ หืมหืมหืม หืม โอ้มาแล้วครับ เต็มเลขของเราครับ ขาวจุนปูนครับผม โอ้ ใส่หมกเลยเด้พี่น้องนี่ เดี๋ยวปลดกันครับ อ้าว ขันหน้าครับ ขันหน้าปลายเปียกๆครับ นี่ แต่ว่าไม่มีไหวมีติงเลย คือไปทางเข้าแล้ว โอ้ ยังครับยัง ยังอยู่ครับ นี่ เอา ขาวจุนปูนอีกแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ไส้สวย ปาดทุ แต้มที่สองครับ กินลึกซะด้วยครับ เรียบร้อยครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้โห โดนแล้วครับพี่น้อง นาน้ำใหม่ครับ แต่ว่าของ่าง เรียบร้อยดีครับผม โอ้ แสดงว่ามีพอสมควรอยู่ด้วยครับนี่ เออ นะ ต่อครับผม
หมกปลากินข้าวกันพี่น้อง คอยออกไปยามเบ็ดครับผม เสียงเขียดร้องแอบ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 เต็มท้องทุ่งนาเลยครับ หอมๆเลยนี่ ว้าว คนเดียวสองตัวก็พอครับ ร้อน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  เนื้อขาวๆเลยครับ ว้าว โอ้สุกแล้วนี่ ไปพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับผม มาพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับผม ข้าวห่อใบตองหอมๆครับ เด้อเจ้าที่เจ้าทาง นี่ กินข้าว กระย่างปลาหอมๆนี่ ลูกหลานมาหาอยู่หากินก็ขอให้มันมาน มาขอพักอาศัยก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มาพี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ นี่ ควันหุยๆอยู่นี่ อืม หมกปลานานๆได้กินก็แซ่บครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็ได้เวลาออกไปยามเบ็ดแล้วครับ เป็นยังไงวันนี้ส่งสิ่งเงียบๆครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง อุ้ย ขนาดกดคันสูงคือเลยครับพี่น้อง นะวูบวาบวูบวาบอยู่นู่น อุ้ย หักซะเนาะ ขันเก่าด้วยครับ หักหัก หักไม่เหลือ อุ้ยขันเก่าซะด้วย ปลาอะไรพี่น้อง อู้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 นู่นนู่นนู่น โอ้ ดึงอย่างเดียวเลยครับ อู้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  อู้อู้ อู้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยพี่น้อง เหลืองอุยหุยครับผม ยังคักเลยครับเตรียมเลขเราครับ ปาด เบาเบา เบาเบา อี เบาเบาลูกพ่อเบา เอาละ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เต็มเลขของเราครับผม อาญะเลยครับ โอ้ เขาท่าคือเก่าแล้วครับผม โอ้โห เอาอีกแล้วครับพี่น้อง คันหัวค่ำง้างครับ แต่รอบนี้มาขาดเลยครับผม โอ้ งามหน้าแล้วครับ สงสัยต้องเอาชุดใหม่มาเล่นแล้วนี่ ไม่ไหวแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม อุ้ย คันหน้าไม่เป็นทรงนั้นหรอครับโอ้ขึ้นโคกเลยครับพี่น้อง นั่นนั่นลงน้ำไปแล้ว อียะ ตีเบ็ดขึ้นมาบนโคกเลยครับไอเราก็คิดว่าป๋าถอนเบ็ดเราไป ดูเม็ดฟูดเลยครับ เออ โอเคครับไซนี่ โอเคสวยครับ มาอีกแล้วครับ สวยๆมาอีกแล้ว ปลดครับผม ข้างหน้ามันมีตัวครับ มีจริงๆด้วยครับพี่น้อง แต่ทรงเงียบชิบเป่งเลย เออ อีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้ไซไม่ใหญ่ครับ ไซเท่ากับที่เรา ย่างไปเมื่อกี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมปลดก่อนครับ โอ้ คันหนามีกดคันอีกแล้วครับ ไปรุ่นครับพี่น้องปลาอะไรครับ นี่ครับ ปลาเปียกๆเม็ดฟอดเลยครับนู่น เข้าไปในป่านู่น เอ๊ะ ปลาอะไรเนาะ อึ๊บ ไหนล่ะ ฮึฮึฮึ ฮึน้อง ฮึ ฮึ โอ้โหโหโหนี่นี่นี่ลากมานี่แล้วครับ โอ้โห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  เรียบร้อย ใส่สวยอีกแล้วครับผม แม่ เต็มตำเปียอีกแล้ว โอ้ ฮะ พุดครับจะได้ไปลุ้นกันต่อครับ โอ้หมานอยู่ รอบนี้ก็ โลกว่าๆเกือบสองโลแล้วครับ นี่แหละครับ ที่ยามรอบแรกเมื่อกี้นี่ ถือว่าหมานพอสมควรอยู่ครับ มีแต่ปลาไส้สวยๆครับ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนครับ ไม่แน่อาจจะลงไปรอบดึกอีกจักรอบครับผม ตอนนี้ก็หกทุ่มกว่าๆแล้วครับ ทิ้งช่วงเวลาได้สักประมาณสองชั่วโมงกว่าละ จะลองออกไปเกี่ยวเหยื่อไว้ครับพี่น้องพยายามรอบดึก เพื่อได้ติดกระชังอีกจักสองสามตัวครับผม วันนี้เราก็นอนอยู่นี่แหละครับผูกเปไว้ แต่อากาศวันนี้รู้สึกว่าจะร้อนครับ ลมนิ่งๆเหลือเกิน แต่อากาศร้อนก็ยังดีกว่าฝนครับพี่น้อง ถ้าฝนนี่หาบ่อนอยู่ไม่มีเลย ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันรอบดึกอีกรอบหนึ่งครับผม ทำไมคันนาโค้งเข้ามาฝั่งคันนาแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ มีตัวอยู่ มีตัวอยู่ครับ มีตัวอยู่ โอ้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  นั่นนั่นนั่น อืม เต็มแรกของรอบดึกครับผม นี่ใส่กำลังดื้อเลยครับ ฮะปลดครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งเรามาแล้วครับ มาแบบนิ่งๆครับผม โอ้ใส่เดียวกันเลยครับกับเมื่อกี้ นี่ แต้มที่สองของรอบดึกครับผม แต่ปลาไส้นี่ก็ไม่คีรีนะครับ ไส้กำลังต้มหม้อปลาร้าเลยแหละครับ โอ้ วุดครับพี่น้อง หลังจากไปเสียบเหยื่อรอบดึกไว้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ ถ้าไม่ไปเสียบไว้นี่เรียบร้อยเลยครับ เหยื่อโคตรเปลืองเลย แทบจะทุกคันเลยพี่น้อง โอ้ แต่ไปรุ่นเมื่อกี้ก็ ถือว่าพอได้นอนรับแล้วครับ ก็ได้มาอยู่สามสี่ตัวครับผม อ่ะขออนุญาตพักผ่อนครับ เดี๋ยวก็เจอกันรอบเช้ารอบกูอีกรอบหนึ่งครับผม ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ เช้าแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาไปกู้เบ็ดแล้วครับ แต่ก็พอได้กับเขาแล้วแหละ ตอนเช้าจักมันจะกินไหมครับผม ไปลุ้นกันครับ ขันหนาครับขันหนา นบนวบนบนวบอยู่นู่น ปลาอะไรครับ ดิ่งนบนวบแบบนี้ น่าจะเอาเรื่องอยู่ครับ นั่นไงพี่น้องโอ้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  เบาเบาโอ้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 แม่ อืมเรียบร้อยแบบนี้ ขาวองค์ยวงเลยพี่น้อง โอ้ ไปเร็วครับ ไปเร็วครับ จับไม่อยู่ <laughs> โอ้ เรียบร้อยจ้อย ปลาเลยครับน้ำขุ่นๆ นั่นไง นั่นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 มาแล้วครับ มาแล้ว ใส่เดียวกันเลย ก็ที่ปล่อยไว้เมื่อกี้ครับผม โอ้โห นี่น่าจะใหญ่กว่านิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้องเชิงจะกินลึกด้วยครับ ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับ เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเตรียมตัวจะกลับบ้านละ ให้พี่น้องดูหมายอีกสักครั้งหนึ่งครับ ใครจะคิดว่ามันจะมีปลาครับพี่น้อง นี่แหละครับผลงาน ก็ถือว่าพอได้กับเขาอยู่ครับผม ประมาณสักสองสามโลน่าจะได้ครับ ทุนไปหลายเวลาอยู่ครับ หาอะไรก็พอได้กินพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบ ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ